โอเค เรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคา บิตคอยน์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าหลุดในเรื่องของตัว ท่าในตำนานเพื่อนๆ ยาสระผมในตำนานหรือว่า Head and Shoulder นั่นแหละนะครับนะในช่วงที่ผ่านมาที่เราคุยกันไป แล้วก็มีข่าวหลายๆสื่อก็รายงานว่าเฮ้ย Bitcoin น่าจะลงมา 25,000 ในขณะนี้นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งคนก็คงกลัวในเรื่องของตัว pattern นี้กันด้วยนั่นแหละนะ เพราะว่า target ของ pattern นี้ถ้ามันหลุดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมาอยู่ราวๆ ถ้าเราดูนะ 24,500 24,500 นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องลงมาถึงเลเวลนั้นจริงๆเพื่อนๆ มันอาจจะถึงหรือมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันแล้วก็ไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะว่าบางทีมันอาจที่จะเด้งสวนเราก็เป็นไปได้ เพราะว่าหลายๆคนจับจ้องหรือว่าหลายๆคนมองว่ามันน่าจะลงกันซะหมดเลยเพื่อนๆนะ หลายๆคนผมเห็นน่าจะมองว่าลงกันสัก 80-90% นะที่ยังมองลงนะฮะ ก็เลยเสียวๆว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะขึ้นสวนหรือเปล่านะครับ หรือว่าทฤษฎีผลประโยชน์จะทำงานหรือเปล่านะว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่เริ่มที่จะมองว่าเฮ้ยมันจะลงแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเรื่องอะไรที่เราต้องจับตากันบ้างนะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะวันนี้มาสายต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Head and Shoulder ยุคก่อนหน้านี้ในตอนปี 2000 กันบ้างนะครับเพื่อนๆในช่วงสิงหาปี 2000 เนาะที่ทำ Head and Shoulder ในขณะตอนนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอหลุดปุ๊บก็คือแดงลงมา 1 วันเต็มๆเนาะอันนี้ลงเร็วมากนะ1วันนี่ก็ตุ้มเลยนะฮะแล้วพอตุ้มปุ๊บก็คือถึงเป้า target พอดีเลยเพื่อนๆนะประมาณเนี่ย จาก 11,000 เนาะลงมา 10,100 นะครับลงมา 1,000 เหรียญนะครับในช่วงตอนปี 2020 หลังจากนั้นก็กลายเป็นหลุมแล้วก็กลับขึ้นไปพอมีแท่งกลับตัวปุ๊บก็คือกลับขึ้นไปหรือว่า พอ MACD แดงปุ๊บแล้วมันเบรกกลับขึ้นไปได้ก็คือเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรง อันนี้คือในตอนปี 2000 นะแล้วก็มี Head and Shoulder อีกรอบนึงเพื่อนๆในตอนยุคตอนที่ทางจีนเขาแบนคนเหมืองในขณะตอนปี 2021 ถ้าใครจำกันได้นะครับหลังจากนั้นก็มีการเด้งขึ้นมาเนาะแล้วก็มีการทำในเรื่องของตัว Head and Shoulder อีกรอบหนึ่งเพื่อนๆในตอนที่ week เป็นเขียวนะหรือว่า week เป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับซึ่งพอมันหลุดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆพอมันหลุดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นก็วัดในเรื่องของตัว target ของมันเนาะ ก็จะอยู่ราวๆ target ของมันอ่ะ 38,000 เนาะคือมันหลุดมาจาก45,000 target ของมันคือ 38,000 แต่มันลงไม่ถึงนะมันลงไม่ถึง 38,000 นะครับ สิ่งที่จะสื่อก็คือไอ้ที่มันเป็นเป้า target ไอ้ 25,000 ที่เรากังวลอยู่ในขณะนี้ที่มันเป็นเป้าของ Head and Shoulder เนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งถ้ามันไม่ถึงแล้วมันถ้ามันดันทะลึ่งมีแท่งกับตัวหรือว่าถ้ามันเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งใน time frame ย่อยๆเนี่ยในขณะตอนนี้นะยังไงก็ต้องระมัดระวังบางทีในขณะตอนนี้อย่างที่บอกนะฮะว่า ตัว มันอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมมันอยู่เป้าเนี่ยขาลงเนี่ยมันอยู่ราวๆ 24,000 เนาะ 24,000 นะครับแต่ถ้ามันดันไม่ถึงเนี่ย แล้วถ้ามันมีแท่งเทียนกลับตัวอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องจับจ้องกันดูเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้4ชั่วโมงมีแท่งเทียนกลับตัวไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในขณะนี้นะซึ่งถ้าเราดูเนาะอันนี้ถือแท่งเทียนต่ำสุดเนาะเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็แท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนต่ำสุดคือนี้ จะสังเกตว่ามันเบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วราคาปิดอยู่เหนือแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนที่ต่ำสุดได้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องจับจ้องนะว่าไอ้ Head and Shoulder รอบนี้ที่หลายๆคนกลัวเนี่ยบางทีมันอาจที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาไว้สลัดหรือว่า ทยอยทำให้หลายๆคนปิด position เพื่อที่จะไปต่อหรือไม่อันนี้ก็ต้องเป็น คำถามนะครับแล้วก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับซึ่งก็เหมือนอย่างที่คุณ Runner XBT คนนี้ที่ได้พูดถึงนะฮะว่าเดือนเมษเนี่ยมันมักที่จะ มีการสลัดค่อนข้างเยอะเพื่อนๆหรือว่าจาก top ลงมาสู่ wick หรือว่าไส้เทียนด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างสะบัดเยอะเพื่อนๆถ้าเราดูตอนปี 2020 นะมันต่างกันถึง 19% นะคือจาก top ลงมาถึงไส้ wick ด้านล่างเนี่ยภายใน 3 วันเองนะ 19% นะครับ ในตอนปี 2021 48% เพื่อนๆคือมันโหดมากนะขึ้นลง 48% นะฮะแล้วก็ ปี 2022 36% ปีนี้ 12% แล้วนะครับนะเราไม่รู้ว่ามันจะจบที่ 12% หรือเปล่าหรือว่าจะมีไส้วิกอะไรลงมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันไปรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างสลัดอยู่พอสมควรนะทำให้หลายๆคนต้องปิด position อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับข้อมูลจากทางคุณแดนคริปโตนะครับได้พูดถึงนะว่าการที่ Bitcoin ลงมาอย่างช่วงนี้ Bitcoin ลงมา7วันติดต่อกันเพื่อนๆ โหดมากนะ คือลงมาทั้งอาทิตย์เลยอะติดกันแดงทุกวันนะเพื่อนๆนะแดงทุกวันนะฮะเป็นสิ่งที่นานๆจะเกิดขึ้นทีเพื่อนๆถ้าจะย้อนกลับไปเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอน สิงหาปี 2022 เลยเพื่อนๆนะหรือว่า 9 เดือนก่อนหน้านี้เพื่อนๆยุคแบบโอ้โหลูน่า FTX อะไรแบบนั้นเลยนะครับช่วงนั้นน่าจะเป็นยุคลูน่าเนาะ FTX คือตอนนี้ FTX คือนี้อันนี้คือลูน่านะครับก็ถือว่า มันขนาดนั้นเลยเพื่อนๆมาขนาดนั้นเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการร่วงลงของราคา 7-8 วันติดเนี่ย มักที่จะพัมเพื่อนๆ 7-8 วันติดพัม 7-8 วันติดพัม ครั้งนี้ 7-8 วันติด จะพัมหรือเปล่า ครั้งนี้จะพัมหรือเปล่าก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันว่าพอมันแดงลงมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเด้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับต้องรอดูกันแล้วต้องรอดูกันแล้วก็รอรุ้นกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ต week ของ Bitcoin กันบ้างนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าราคาที่ร่วงลงมาเมื่อคืนนี้เนาะถึงประมาณ 25,800 เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นหลุมแล้วหรือยังเพื่อนนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่มาแตะอยู่โซนที่เป็นตัวเส้นค่าเฉลี่ย200อาทิตย์พอดิบพอดีเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งก่อนหน้านี้เส้น200อาทิตย์เนี่ยถือว่าน่าสนใจเนาะเพราะว่ามันเคยเป็นแนวต้านสำคัญเพราะว่ามันไม่ผ่านจำได้ไหมในยุคตอนกุมภาปีนี้นะครับนะมันไม่ยอมผ่านเนาะเด้งกลับลงไปนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาทะลุนะฮะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ทะลุกลับมาแล้วก็เด้งลงมา retest หรือไม่นะครับในณขณะนี้ retest เส้น 200 week หรือไม่นะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก็ถ้า retest จริงๆเนี่ยโอ้โหน่าจะสวยอยู่พอสมควรนะครับยึกยืดแล้วขึ้นไปหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวต้องว่ากันนะครับแต่ก็ถือว่าเส้น 200 ยังเอาอยู่ในณขณะนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Wyckoff กันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สวยแล้วก็ตรงตามตำราเป๊ะๆนะครับเพื่อนๆนะมีสปริงด้วยนะครับหรือว่ามีการสลัดครั้งสุดท้ายในยุค FTX ในเฟส C กันด้วยนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับเพื่อนๆและตอนนี้มันเบรกขึ้นไปเนาะในเฟส D นะครับแล้วก็ตอนนี้ย่อลงมาแล้วเพื่อนๆลงมา retest อยู่ในขณะนี้นะครับนะแต่มันยังไม่แตะเส้นตัวหัวประมาณ 25,000เนาะยังไม่ถึงนะครับแต่ก็ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้มันเกิดตัว hammer มาแล้วด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะลงมา retest ตรงนี้แล้วกลับขึ้นไปได้หรือไม่แต่ถามว่าทรงสวยไหมผมว่าทรงยังสวยอยู่แล้วก็ยังดูดีอยู่มากๆในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูชาร์ต4ชั่วโมงจะสังเกตว่ามันทำ hammer ไปเรียบร้อยแล้วในขณะนี้นะครับนะก็ถือว่ายิ้มได้อยู่พอสมควรในตอนนี้นะครับนะรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆว่า Wyckoff นี้จะ play out ออกมายังไง หรือว่าจะเด้งกลับขึ้นไปได้หรือไม่ เพราะว่ามีหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของตัว chart day นะครับ chart day ที่ลงมา 7-8 วันติดต่อกันในณขณะนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในเรื่องของ Cycle Bitcoin กันบ้างนะครับ ข้อมูลจากทาง Stock Money Lizard นะครับ ถือว่าตอนนี้แสดงให้เราได้เห็นนะว่าเราอยู่ตรงไหนของรอบ Bitcoin นะครับ จะได้รู้นะว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็น Pre-halving bull run เพื่อนๆ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 เฟสเนาะ มี Bear Market Pre-halving bull run แล้วก็ Post halving bull run นะครับนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็นโซนสีเหลือง ตรงนี้เรียบร้อยเราผ่านพ้น Bear Market ไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามองมุมมองแบบนี้นะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะ bull run ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ คือจะรู้ได้เนี่ยก็คือต่อเมื่อมันต้องผ่านไปแล้วอ่ะ หรือว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วนั่นแหละนะครับ แต่ในขณะนี้ก็คาดการณ์และกันมีความเป็นไปได้ว่าเราอยู่ในเฟสที่เป็น pre halving bull run นะก็ถือว่ายิ้มได้นะครับ ยิ้มได้ในขณะนี้ หรือว่าถ้าใครชอบในการ DCA เก็บของช่วง pre halving ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น post halving เราอาจจะ let profit run หรือว่าปล่อยให้มันขึ้นไปเลยก็ได้นะ สมมตินะถ้ามันขึ้นนะ ก็อาจจะ DCA ในช่วงนี้มีเวลาอีกสัก300 วันประมาณนั้น 300 วัน รวมถึงนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะในเรื่องของ ในแต่ละรอบของ bear market เนี่ยหรือว่าไอ้ตรงโซนที่เป็นสีแดงๆเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ black swan เสมอๆเลยเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะมี Mt. Gox ในตอนปี 2011 เนาะแล้วก็ Bitfinex ตอนปี 2015 นะครับตอน 2019 ก็คือมีโควิด2019 นั่นแหละนะฮะแล้วก็มี FTX มี FTX นะในช่วง Black Swan ราคา Bitcoin ลงมา 15,000 ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหลายๆ ครั้งมันจะมี Black Swan มาเสมอๆอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็น pattern ที่สวยงามนะเป็น pattern ที่แบบโอ้โหตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนออกจากตลาดกันไปเยอะมากๆแล้วแต่ถ้า Bitcoin มันกลับขึ้นมาก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะคิดถูกก็ได้นะเพื่อนๆนะ <laughs> คนที่อยู่อาจจะดอยเรียบร้อยนะฮะอันนี้แซวเล่นนะแต่หมายถึงว่าถ้ามันขึ้นไปจริงๆเนี่ยคนที่ออกจากตลาดก็ค่อนข้างน่าเสียดายแล้วเขาก็น่าที่จะกลับเข้ามาซื้อตอนที่มันราคาสูงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการ support ช่วงนี้สามารถที่จะสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรดบิตคอยน์ลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ